สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน <laughs> เรามาดูลาวกันอีก ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้าคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ลาวพัฒนา บล บนกันล่าง จันทร์ 27/1/67/68 เราจะย้อนดูที่ 820 086 แสนบวก 3 แสนสองครั้ง หมื่นสองครั้ง 10 สองครั้ง บวก 9 คงที่ ก็คือ 8 บวก 3 8 2 เป็น 6 2 2 เป็น 4 บวก 2 2 เป็น 0 คือเก่า บวก 9 คงที่ 8 แล้ว 9 10 11 ได้ 1 6 บวก 5 แต้ม 4 ได้ 10 ได้ 9 0 1 จับคู่กันก็คือ 19 10 11 69 60 61 เดี๋ยวไปที่ 61 หลักร้อยก็8 9 3 4 2 3 4 5 ส่วนที่3กับ4นะคะ ส่วนที่3กับ4หลักร้อย หลักร้อยเราหาได้3กับ4ก็คือ3 6 1 4 6 1จดจดจดเลยออกไปที่3 6 1ต่อมาเลขที่ออกก็คือ7 7 4 7 7 4 3 6 1บวก3คงที่แสนสองครั้งพันสองครั้งหมื่นสองครั้งบวก9คงที่ เอาแบบใหม่เอาแบบใหม่ ก็คือ7บวก3 7 2 14 7 2 14 4 2เป็น8บวก9คงที่7บวก3เท่ากับ0บวก5แต้มก็คือ5 4 2เป็น8 8 16 16บวก9เป็น15 16บวก9เป็น25เอามันก็มาคือ5ส่วน5 5 6 7ตัดตัวกลางออกนะถ้าตัด เอาบวก2ไปเลยก็คือ0 5 0 6 0 7กันไว้ อันนี้จริงมี2หางแต่เรากันมันไว้นะ ถ้าจะบวก2 5 5 5 6 5 7หลักร้อยก็คือ7 7เลยเด้7 8 9 0 7 8 2 3มันชนที่7 8แต่เลขออกที่2 3ถ้าเอา7ตัวนี้เป็น2 3 4 เอาไปที่ 23 205 305 <laughs> ขีดมันเจิด ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 083 205 0บวก3แสนสองครั้ง หมื่นสองครั้ง พันสองครั้ง บวก9คงที่ 0บวก3 0บวกกันสองครั้งก็ได้ 0 8 2 16 3 2ก็เป็น 6 บวก9คงที่ 6 2 12 9และ 10 11 3บวก5ได้ 8 6บวก6เป็น 12 9 10 11 9 10 11ได้ 1 2 3จับคู่กันก็คือ 3 1 3 2 3 3 8 1 8 2 8 3เลขออก50ไปแต้ม60ให้จังเลยโอ้เงืดไหล ออกไปที่60นี่ต่อ ออกไปที่50 61ตัวกลางนี่มันจะไม่ค่อยออกดิ ตัวกลางนี่มันจะไม่ค่อยออก แต่เอากันไว้ เพิ่มมันก็ออกตัวที่เราตัดทิ้งดิ แต่ย้อนหลังมันไม่เข้ามา ตลอดเลย เห็นบ่ชัดวะ หลักร้อยก็คือ0 1 2 3 8 9 3 4หลักร้อยจะมา3อีกไหมนี่ ชนที่3ตัวเดียว หลักร้อยได้3ตัวเดียวดิ ที่จะมาเป็นหลักสิบก็ไม่รู้เพราะมันชนที่3ด้วย หลักร้อยก็มาโซน3อีก เอาไป2 3 4 2ก็มี1 2 3 4เอา4 4เอาไปที่3 8 3 4 8 3 3 8 1 4 8 1 3ก็ได้นะคะ <laughs> ลืมเลข3ไป ชอบตัวนี้นะคะ 2หาง 81กับ83ถ้าใครจะกันก็กัน ถ้าไม่ชอบก็ตัดออกไป2หาง เหลือไว้4หาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ซื้อได้หมดทุกตัว <laughs> ดูคำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า